ผู้ชมเรือของกลาง3ลำที่บรรทุกน้ำมันรวมกว่า 300,000 ลิตรที่หายไปจากสะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำที่สัตหีบซึ่งทางตำรวจน้ำสงขลาตอนนี้สามารถควบคุมเรือบรรทุกน้ำมันทั้ง3ลำเอาไว้ได้แล้วเตรียมที่จะแถลงข่าวในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะเราจะไปติดตามล่าสุดจากคุณภัสราจิตคำรายงานสดมาจากสถานีตำรวจน้ำสงขลาค่ะคุณภัสราคะ
ค่ะความเคลื่อนไหวที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะรองรับเรือของกลางทั้ง3ลำค่ะซึ่งถือว่าค่อนข้างล่าช้าออกไปค่ะเพราะมีอุปสรรคในเรื่องของคลื่นลมแรงรวมทั้งเรือบางลำนั้นพบว่าชำรุดไม่สามารถขับเคลื่อนเองได้ค่ะ ภาพเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อน3ลำ กว่า 300,000 ลิตรค่ะที่หายไปลอยลำกลางทะเลอ่าวไทยใกล้กับน่านน้ำมาเลเซียเป็นจุดที่ตำรวจน้ำควบคุมเรือไว้ได้เมื่อเย็นวานนี้ค่ะซึ่งตามกำหนดตำรวจจะนำเรือทั้ง3ลำเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสงขลาซึ่งคาดว่าจะเข้ามาในช่วงบ่ายนี้เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีคลื่นลมแรงค่ะประกอบกับมีเรือ1ลำชำรุดไม่สามารถขับเคลื่อนเองได้ทำให้การนำเรือเข้ามาต้องล่าช้าออกไปค่ะ ส่วนบริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำจังหวัดสงขลานั้นเป็นจุดที่จะนำเรือทั้ง3ลำเข้ามาเทียบท่าเจ้าหน้าที่ได้นำเรือของกลางบรรทุกน้ำมันเถื่อนสัญชาติเวียดนามที่เคยจับกุมตรวจยึดได้ก่อนหน้านี้ออกไปจากพื้นที่ชั่วคราวค่ะเพื่อที่จะรองรับเรือทั้ง3ลำที่จะเข้าเทียบท่าในช่วงบ่ายนี้พร้อมจัดแถลงข่าวโดยมีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้นำการแถลงข่าวการควบคุมเรือของกลางทั้ง3ลำค่ะซึ่งต้องติดตามค่ะว่าลูกเรือแล้วก็น้ำมันกว่า 300,000 ลิตรนั้นยังอยู่ครบถ้วนหรือไม่ สำหรับเรือของกลาง3ลำประกอบด้วยเรือ JP มีน้ำมันประมาณ 80,000 ลิตรค่ะลูกเรือ7คนเรือซีฮอสบรรทุกน้ำมันประมาณ 150,000 ลิตรลูกเรือ6คนค่ะรวมทั้งเรือดาวรุ่งมีน้ำมันประมาณ 100,000 ลิตรลูกเรือ5คนค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็หายไปขณะเรือนำเรือไปจอดหลบคลื่นลมเมื่อวันที่12มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนทั้ง3ลำเป็นเรือชุดเดียวกับเรือ5ลำที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่19มีนาคมที่ผ่านมาตรวจยึดน้ำมันดีเซลได้จำนวน 325,000 ลิตรค่ะก่อนที่จะนำเรือของกลางทั้ง5ลำไปจอดเก็บรักษาไว้ที่สะพานท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบจนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาค่ะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นจุดที่จะมีการรองรับเรือของกลางทั้ง3ลำที่คาดว่าจะเข้ามาเทียบท่าในช่วงบ่ายนี้ค่ะซึ่งตอนนี้เองทางบรรดาสื่อมวลชนก็มารอปักหลักทำข่าวเพื่อที่จะรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่นี่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ